อั่น ผัดหมักฟักทอง ทางนี้เพิ่นเอิ้นผัดฟักแก้วใส่หมูสามชั้นว่าซั้น บ้านเราก็สิว่าฝัดหมัก ผัดหมักอึแหล้วเนาะค่ะ ผัดหมักอึใส่หมูสามชั้น ภาษาคำ ภาษากลางก็สิว่า ผัดฟักทองใส่หมูสามชั้น แต่ทางนี้เพิ่นเอิ้นฝัดผัก ผัดฟักแม้วค่ะ ใส่หมูสามชั้น หมูก็บ่เฮ็ดชิ้นน้อยเด้อค่ะพี่น้อง หั่นโขโลโขเลอยู่ นี่ค่ะเห็นบ่ หั่นดีๆแล้วก็เตรียมฟักทองค่ะ เพิ่นเอิ้นฟักแม้วค่ะพี่น้องคะ นี่ฟัก เอ๊ยบ่แม่นเพิ่นเอิ้นฟักแก้ว เพิ่นเอิ้นหมากฟักแก้วเนี่ยค่ะหมากฟักแก้ว เออ ทางเหนือทางคนเมืองเพิ่นเอิ้นฟักแก้วอะนะ ฟักทองเนี่ยค่ะ นี่ก็เอามาหั่นออกปอกเปลือกแล้วก็มาล้างน้ำก่อนค่ะพี่น้องแล้วก็หั่น หั่นเป็นชิ้นก็บ่บางปานใดเดะล่ะค่ะพี่น้องก็หั่น นั่นหั่นให้มันเท่าๆกันเพิ่นเฮ็ดเท่ากันดีดีดอกคันคันอาหารเมืองนี่ต้องหลักสูตรต้องเป๊ะเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ต้องเป๊ะค่ะ ถ้าอาหารบ้านเรานะมันดิ้นได้เนาะแต่ของเพิ่นเพิ่นก็ดิ้นได้อยู่เพิ่นหั้นบ่ดิ้น เพิ่นต้องเป๊ะ ต้องคือเพิ่นกระจุ๋มกระจิ๋มอะค่ะ อาหารบ้านเพิ่นเนาะอาหารทางเหนือเนี่ยเพิ่นสิอาหารคนเมืองเนี่ยค่ะเพิ่นสิกระจุ๋มกระจิ๋มเพิ่นสิละเอียดค่ะ เป็นงานละเอียดเลยค่ะ การทำกับข้าวเนี่ย เป็นเฮ็ดสะอาดสะอ้านดีอยู่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ก็ล้างน้ำเรียบร้อยเนาะ หมูก็ได้ เอาแล้วแล้วก็มาหั่น หั่นแล้วก็เตรียมตัวเอาไปผัดซั้นแหล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ๊ย มันหิวข้าวคันเฮ็ดอาหารแล้วเราก็หิวข้าวเราก็ฟ้าวเดะเนาะ แต่เพิ่นบ่ฟ้าวเดะเพิ่นก็หั่นหัวหอมไว้ค่ะ หัวหอมแดงค่ะ เอาไว้ผัดใส่ ตั้งกระทะค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งกระทะให้เดือดแล้วก็ผัดหมู ผัดหมูเสร็จแล้วก็เอาอั่นหัวหอมแดงที่เราหั่นแล้วค่ะ ใส่เข้าไปแล้วก็ผัดใส่กันค่ะ ผัดใส่กันใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็พอหมูสุกแล้วก็เอาหมากฟักแก้วน่ะค่ะใส่เข้าไปหมากอึน่ะค่ะใส่เข้าไปแล้วก็ใส่น้ำมันหอย ซอสซีอิ๊วเด้อค่ะ เอ๊ยซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ เติมน้ำจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ รอให้มันเดือดค่ะพี่น้องก็คนเข้ากันให้มันเดือด ให้มันแล้วก็อึบฝาปิดฝาไว้อึบไว้น่ะค่ะ เอาฝาปิดไว้แล้วก็เปิดเบิ่งมันสุกแล้วเราก็เราก็อั่นคนอีกจักรอบค่ะ แล้วเราก็เตรียมเอาผัก ที่จริงเราต้องใส่โหระพาเด้อพี่น้องแต่เราบ่มีก็เลยเอาใส่ต้นหอมผักชีนี่แหละค่ะ ใส่เข้าไปมันก็หอมดีคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ตักใส่จานไว้พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ แล้วก็กินกับอั่นกินกับปลาส้มเด้อพี่น้อง อันแซ่บแซ่บ